สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเผยเส้นทางรักนางงามเก่า สามสิบ ปีหนีตามกันมา สถาพร นาควิไลโรจน์อดีตพระเอกรุ่นใหญ่ที่ผันตัวอยู่เบื้องหลังทิ้งชีวิตเบื้องหน้าเพราะคิดว่างานเบื้องหน้าคงอยู่ได้สักระยะหนึ่งคลื่นลูกใหม่ก็มาเรื่อยๆพร้อมเล่าย้อนถึงช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในยุคฟองสบู่แตกถือเป็นวิกฤตชีวิตครั้งใหญ่อีกหนึ่งอดีตพระเอกคนดังสถาพร นาควิไลโรจน์ที่ล่าสุดได้ออกมาเปลือยชีวิตหลังผันตัวไปอยู่เบื้องหลังทิ้งชีวิตเบื้องหน้าด้วยความติดโดยเจ้าตัวได้เปิดใจกับคุยแซบโชว์เผยเหตุผลหลังโดดมาทำงานเบื้องหลังวงการบันเทิงว่าคือเป็นคนอยากเรียนรู้ใช้ว่าติดแตกมันอาจจะไม่ได้เป๊ะเสมอไปจริงๆแล้วเราเป็นคนตัวคนเดียวมาจากต่างจังหวัดใช้ชีวิตคนเดียวไม่ค่อยมีสังคมเราก็คิดต่อว่าแล้วต่อไปจะทำอะไรกินในเมื่อเรามาทางนี้แล้วสิ่งที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองมันคืออะไรงานเบื้องหน้าคงอยู่ได้สักระยะหนึ่งคลื่นลูกใหม่ก็มาเรื่อยๆเราเป็นพระเอกวันหนึ่งเราเป็นตัวประกอบเป็นตัวร้ายเป็นพ่อเราจะเป็นพ่อจนแก่หรอมันคงไม่ใช่เราก็คิดว่าชีวิตควรจะพัฒนาต่อไปในเส้นทางสายนี้บังเอิญจังหวะชีวิตมันถูกกำหนดเรามีโอกาสได้มาเรียนรู้แต่มันก็ต่างกันมากราวฟ้ากับเหวซึ่งพูดถึงความแตกต่างว่าเป็นนักแสดงงานสบายรับผิดชอบแค่ตัวเองคนอื่นไม่เกี่ยวเช้าท่องบทมาทำการบ้านเลิกเสร็จกลับบ้านแต่งานเบื้องหลังถึงแม้ว่ายังไม่ใช่ผู้จัดเป็นผู้ช่วยทำสคริปต์ตัดต่อโปรดิวซ์ขอบข่ายการดูแลมันเยอะพร้อมเล่าย้อนถึงช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในยุคฟองสบู่แตกถือเป็นวิกฤตชีวิตครั้งใหญ่โดยเจ้าตัวเผยว่าปี สี่สิบ ก็สาหัสอยู่พอสมควรเราไม่คิดมันเป็นสถานการณ์ที่ฉุกเฉินมากก็ต้องเอาตัวรอดวาดฝันไว้ผ่อนดาวบ้านสร้างอนาคตลงไปสมัยนั้นเงินล้านหนึ่งก็เยอะนะจำเป็นต้องปล่อยไปก็บอกเซลล์ว่าช่วยขายหน่อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เมื่อถามว่าดาวไว้เตรียมจะซื้อแล้วจำเป็นต้องทิ้งไปเจ้าตัวตอบชัดว่าใช่ก็ผ่อนดาวไปเดือนละแสนสิบเดือนก็ล้านหนึ่งแล้วแต่ไม่มีปัญญาไปโอนด้วยสถานการณ์แบบนั้นเราไม่รู้ชีวิตจะเดินยังไงได้วันหนึ่งเราก็ต้องปล่อยบ้านไปขายไม่ได้รถปล่อยไปและเจ้าตัวยังได้ออกมาเผยเรื่องราวที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนกับเส้นทางความรักร่วม สามสิบ ปีของภรรยาสาวดีกรีนางงามที่จุดเริ่มต้นหนีตามกันมาถามว่าแต่งงานคบกับคุณนกมา สามสิบ ปีแล้วเจ้าตัวตอบว่าเกิน สามสิบเอ็ด ปีแล้วสมัยก่อนความรักเปิดเผยไม่ค่อยได้ช่วงนั้นก็เปิดเผยพอได้มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเราก็ไม่ชอบเก็บอะไรอยู่แล้วเพราะความรักเป็นเรื่องสวยงามท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ